พี่จะไม่หลงผิดถูกไหม
เราถูกต้องแล้วพี่
ถ้าเราไม่โหวตกายเราจะโดน double kill แล้วเราก็จะแพ้
เอสอารีฟี
เข้มเกินนี่ว่าคาปูชิโน่ เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องผมเพราะว่ามันมีแสงสะท้อนเยอะแยะมากมายนะครับผมแนะนำเป็น Off Start Zero เลยนะครับตอนนี้นี่ครับผมใช้มาเป็นเดือนแล้วบอกเลยว่านุ่มเบาสบายไม่ว่าจะใส่หูฟังใส่ลำโพงเข้ามาที่หูหรืออะไรนะครับไม่รู้สึกถึงความหนักเลยลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับอย่าลืมใส่คีย์โค้ดผมด้วยนะครับลดทันทีหนึ่งร้อยบาทครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเกมเกมสายกัญชาของเรามันขาดการเติมเงินไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วร้านที่ผมจะแนะนำนั้นคือ CGC Thailand นะครับไม่ว่าจะเติมเงินนะครับหรือว่าเติมผ่าน ยู ไอ ดี หรือว่าเติมผ่าน ไอ ดี Password ที่นี่สะดวกปลอดภัยส่งไวบริการดีนะครับไว้ใจได้เลยนะครับผมรับประกันเองลิงก์อยู่ข้างล่างคลิปวิดีโอเลยนะครับ ไปเลยละกัน กูมีสแกนกูมีสแกนไปรวมกับเกมกลุ่มแก๊งสแกนดีกว่า กูมีสแกนกูมีสแกนเพื่อน ไม่มีใครมาเลย แล้ว เฮ้ย เออน้องพีตาย พี่ฟุกก็แย่ละ ผมอุ้ยสองคนเลยเหรอผมเจอศพพีที่ห้องแอดมินครับห้องนักกวี
เรียบร้อย
ห้องนักกวี
ใช่ใช่ครับผม
เอ๊ะ
ผมพี่เบสพี่เอกเจมอยู่ห้องไฟหมดเลยเมื่อกี้สี่คน
ที่เหลือก็ไปเคลียร์กันเอาเองนะครับพี่น้องชาวไทย
พี่เอกพี่เบสพี่เอกเจมส์เหรอใครบ้างนะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เบสเข้าไปรวมนานหรือยัง
เห็นแค่สามคนเมื่อกี้
นานแล้วพี่เบส
ใคร
อันนี้อันนี้ศพใครครับคุณฟุ๊ก
อ่าผม report เป็นศพของอ่าน้องน้องพีครับที่ห้องแอดมิน
น้องพีห้องแอดมินคือกายอ่ะผมเห็นออกไปตอนไฟดับ
ใช่
เดินสวนไปเสร็จปุ๊บเพราะนั้นเนี่ยคุณฟุ๊กตรงนั้นมีใครบ้างตรงที่ฟุ๊กเจอ
ตอนแรกผมอยู่บนขวากับเต้แล้วผมก็เดินลงมาเพราะว่า ไฟมันดับแล้วก็ผมกลัวเต้ฆ่าผมก็เลยวิ่งมาดูชีพจร
กายตอนแรกกาย
กายตอนแรกยืนอยู่ตรงเสากาย
ยืน
เสากายอะไร
ตุ๊กตาหิมะน่าจะกำลังปั้นอยู่
น้องแพทอยู่ห้องต้นไม้โดนขังอยู่
มีใครมีสแกนบ้าง
ผมผมมีสแกนผมมีสแกนครับ
ผมผมผม
ผมผม ผมผมมีสแกน
สแกนผมมีผมมีเหมือนกัน
พูดจริง
หายแล้ว
ฆาตกรมืออาชีพนะเกิดการ double kill นะระวังด้วยนะคน
double kill จริงเหรอ
เมื่อกี้
ทำไมตอนแรก
ไม่รู้ double kill หรือเปล่า
ว่าอยู่ขวาบนมีสแกน
อ๋ออ๋ออ๋อไม่ใช่ double kill ตอนนี้ผมดูหน้าจออ่ะมีแต่น้องพีคนเดียว เฮ้ยเฮ้ยฟังฟังผมก่อนตอนแรกอ่ะผมไปดูชีพจรอ่ะ มีแค่น้องพี
เราเรา stick เลยเรา stick
ผมมีสแกนผมมีสแกน
ไอไอไอกลุ่มแรกอ่ะไอกลุ่มแรกของเราแหละ
มาสิ
เป็นครั้งแรกที่ได้ ไว้ใจพี่ฟุกเหรอเนี่ย
เฮ้ย Waiting some time
มีสแกน
โอ้โห
อยู่ในกลุ่มพวกพี่นั่นแหละ
รัว
ไม่อยู่ด้วย
สแกนเนอร์ทั้งหลาย
หนูยิงจิ้วจิ้วอยู่
เอาเป็นว่าผม
กด
ผม waiting some time
ผมผมจะบอกให้เมื่อกี้คือไอตอนที่บอกให้จับกลุ่มเนี่ย อยู่ดีเอฟมันกดปิดไฟแล้วก็เดินหายไปเลยไม่รู้
กูยัง
ไม่ไม่เอา
ไม่ยังอยู่นะห้องไวทอล
เอาเอาศพตรงสแกนก่อน
ไม่ใช่เราแล้วเจม
ไม่ใช่หนูด้วย
เอาตรงนี้ก่อน
ไม่มันไม่ใช่เราอยู่แล้วเรามึง
ที่เห็นยืนตรงนั้นอ่ะมีมีเขียวเข้มอ่ะยืน
อ่าใช่เดินตามอยู่ไฟดับนั่งยึกยือกับไอ้ฟุกอยู่เลย
ใช่ครับ
เข้าไปอ่ะเป็นศพเลยเอกไปก่อนเลยหรือเปล่าไม่เห็นกันเลยอ่ะ
ตรงแท่นเลยลิฟีนคือเห็นอยู่เลย
เข้มเกิน เข้มเกินนึกว่าคาปูชิโน่
ไอ้ฟุกฟุกบอกว่าสแกนแล้วหรืออะไรพวกเนี้ย
ยังไม่ทันได้กดเลย
แต่เต้เป็นคนจริงๆนะพี่เห็นมันสแกนมาแล้ว
จะฉีกไปก่อนแล้วฮะเห็นใช่ไหม
สแกนบ้างนะ
ผมผมมีครับ
เอกไม่มีหรอ
คือคนมีอีกสองคนอาจจะเป็นไอ้สองนักสืบก็ได้เว้ยแล้วแบบว่าไม่สามารถที่จะพูฟให้ได้แล้ว
ไม่คือกู
หรือว่าเป็นพี่เอส
รู้สึกว่ากู
impostor แบบว่า จงแบบจงใจแบบ
คือ
ตัด
อลิฟีนอะ
ไปก่อนอะ
เลยอยู่กับฟุกอยู่ตอนแรกแล้วเข้าไปเป็นศพเลย
เพราะฉะนั้นอลิฟีนกับคุณฟุกแล้วแหละสองคนนี้
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเข้มเกิน
เพราะว่าผมไม่มีทางเป็นเว้ยเพราะผม phase แรกอะ
จริงๆเชื่อเชื่อ
อยู่กับแก๊งไฟฟ้าแล้วศพมันตายเนี่ย
อาจจะเป็นแพท
หนูยิงจิ้วจิ้วนะ
เฮ้ยเอสไม่ได้เป็น ทุกคน
ไม่ใช่
อีกคนอาจจะแพท
ขอบคุณมากครับ
พี่พี่พี่
เหี้ยแล้วทำไมมันเป็นเออ my god ชีวิต จบสิ้นแล้ว จบสิ้นแล้ว พัง พัง เฮ้ยผมมาทำ quest ไม่ได้ผมต้องไปผมต้องไปช่วยคนอื่น report ไม่งั้นตาเอกจะคุ้มข้างมันมากกว่านี้ เร็ว
เอฟตายครับผมต้องรีบกด
เกือบแล้วพี่คือพี่ฟุกกำลังจะฆ่ากันแล้วเมื่อตะกี้
ฆ่ากันแย่นะเพชรยา
แล้วเจม เจมไม่ได้ไปกับเอฟหรอ
ไม่คือเมื่อกี้ตอนสแกนตัว
โซล่างซ้าย
เอกเป็นคนฆ่าไม่มีใครฟัง
คอมมู
เป็นอะไรพี่ฟุก
คือ
อะไรนะคุณฟุก
ผมสแกนเอฟแล้วก็ไอ้เต้แล้วก็แต่เอกอ่ะ
คือพี่เอกผมเอฟแบบไม่ได้ไม่ได้เป็นแล้วชัวร์ๆแต่คือ มีเต้เต้กับพี่ฟุกอ่ะบอกว่ามีสแกนแต่ตอนนี้ก็เหลือแพทแล้วก็พี่ผืนนี้
ไม่มีไม่มีดูผิด
แพทไม่ได้บอกว่ามี
ไม่เต้กับพี่พี่ฟุกอะบอกว่ามีพี่ฟุก
มีสแกนตอนนี้ก็มีสแกน
แต่คนพูพี่ฟุกอะไม่อยู่แล้ว
แล้วใครแล้วใครอยู่ โอ ทู เมื่อตะกี้
พี่พี่พี่
พี่อยู่คนเดียวเหรอแล้วพี่เจมอยู่ไหน
พี่อยู่คอมมู
ฆาตกรกำลังลอยนวล
เอฟแน่ตายล่างซ้าย
พี่แพทดาวน์โหลดคอมมูมาก่อนหน้านี้อยู่ตรงนั้นสักพักนึงเลยนะทำไมไม่เห็นพี่วะ
ไม่พี่อยู่หน้าห้องคอมมูเมื่อกี้ห้องมันล็อกอยู่ด้วยพี่มันเปิดเข้าไปแล้วกดไอ้นี่กด report มาแล้วเนี่ย
เบนบอกว่ามึงเจอ
แต่ว่าพี่พี่เอกเป็นคนตบ
เจอกับเอฟ
ใช่ก็พี่เอกเป็นคนกดกดปุ่ม
คิดสิคิดสิ
แล้วคือกูไม่ได้เดินไปเจอศพไงแต่กูเห็นเห็นชีพจรเอฟตายก็เลยกดกดปุ่มเพราะนั้นคนที่อยู่กับเอฟคนสุดท้ายคือมึงอะล่ะ
ก็อยู่ฝั่งนู้นก็มีแค่พี่ผืนนี้กับพี่เจมมาทั้งนั้นอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือถ้ามึงไม่ใช่เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูบวชเจม โอเคไม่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 น่าใช่หรอ
ไอ้ราวแรกนะ
แต่เอกเป็น เออไม่มีใครเชื่อกูเลยกูบอกว่าแต่เอกเป็น กูไม่มีกำลังใจจะไปไหน
โอเค
ชัดเจนพี่ฟุก
โอเค
แบบที่เราสงสัยกันและที่พี่ฟุกสงสัยผิดต้องยกกระเช้าไปให้พี่เอกแล้วล่ะ
พี่ฟุก พี่จะไม่หลงผิดถูกไหม
เราถูกต้องแล้วพี่ตอนแรกที่หนูเอ้าชิบหายแล้วพี่
ฟุกจะไม่หลงผิดถูกไหม
What the fuck
พี่ทำทำไมเนี่ยพี่ฟุก
เย้
เย้ หยุดเยอะไปเลยพี่ฟุก
เดี๋ยวเราโหลดอาริฟินถูกเราชนะ
อ่าเอางี้คือคือผมอะตอนก่อนไฟดับอะผมอยู่ตรงเสาแล้วพี่เอฟวิ่งมาทีนี้ซาว
มากกว่านี้
ขึ้นเลยผม
คุณคุณเอกครับ
ไอ้หลักฐานนี่คือมันพูบเลยเจมส์
ผมขอโทษคุณเอก
ผมว่าผม
ไม่เป็นไรผมไม่ได้โดนโหวตออกโดนฆ่านี่ไม่เป็นไร
พี่เจมอยากเป็นชาวล็อก
คุณเอกผมขอโทษ
ได้ได้พี่เป็นด้วย
คุณฟุกไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณฟุกไม่เป็นไร
แต่พี่ไม่วางพี่เจ็บ
คุณฟุกทำ stream ผมหมุนเนี่ย
ไม่ใช่ผมมันไม่เกี่ยวแล้ว เชี่ยผมจะมาขอเป็นเป็นเอ่อเป็นลูกมือลูกตีนตาเอกไปอีกไม่ว่าตาเอกจะขับสายไล่ผงส่งผมขนาดไหนหรือจะทำอย่างไรก็ตามผมจะขอติดตาม ขอไปเป็นเอ่อ คนติดตาม
ให้น้องพีได้เล่นบ้างเถอะครับขอร้องหน่อยนะ
จริงๆประโยคนี้ต้องพูดกับผมด้วย
ขอบคุณครับพี่
ต้องพูดกับผมด้วยวันนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกัน
ตอนแรกก็ว่าพี่จะโดนน้องพีปาดหน้าไวทัลหรือเปล่า
ผมจะติดสอยห้อยตามคุณเอกไป
อยู่ตรง
ตลอด
โต๊ะสนุกครับ
แพตตี้พี่ขอโทษ
จริงๆอ่ะ ผมไม่ได้แบบ
ขอบคุณ
กะมา report ศพน้องพีหรืออะไรนะแต่คือเห็นน้องพีตายก่อนผมก็เลยใช้ศพน้องพีในการแบบเรียกประชุมแทนเพื่อที่จะหาคนไปสแกนกับผม
เอาอีกแล้วเหรอ
คือมึงมองข้ามมองข้ามศพน้องพีที่ตายไปเพื่อหาคนสแกน
ไม่คือ
เอางี้
จับใครไม่ได้อะ
จับได้ดิพี่เมื่อกี้ใคร
เมื่อกี้อยู่
ห้องไฟกันประมาณห้าคนไม่ใช่สามห้าคน
แยกไปด้วยแยกสามคนมี
ผมครับ
มีพี่เบส
โซนซ้ายไม่มีทางเป็นอยู่แล้ว
พี่เบสซ้ายบนถูกไหม
ศพเนี่ย
ถูกต้อง
แล้วก็พี่เอฟอยู่ซ้ายบนพี่เอกซ้ายบน
ผมด้วย
พี่ฟุกด้วยเหรอ
ไม่แล้วแพทก็อยู่ซ้ายล่างเหมือนกับเต้เหรอ
พอแก้ไฟเสร็จตาเอกวิ่งออกขวา
แล้วเอฟล่ะ
พี่โปเต้น่าจะกำลังเปิดประตูเข้ามาปะ
ไปสแกนกับผมด้วยอันนี้คือจะความสงสัยเลย
พี่ฟุกอยู่เหรอทำไมผมไม่เห็นพี่
ใครมีสัก
อยู่ผมออกขวามากับตาเอก
งั้นก็พี่เต้พี่เต้แพทพี่เจมที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ใช่
เอางั้นก็เจมไปเลยละกัน
เฮ้ยไปสแกนกันใครใครมีสแกนมั่ง
ทำไมโหวตพี่เจมส์ไม่เป็นไรพี่เจมส์ผมจะทวงให้เองเราตัด choice ไปเรื่อย
ๆ
กาย
พี่ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปด้วยคุณเอก ไม่ไม่ว่าคุณเอกจะไล่ผมไป ไม่ว่าคุณเอกจะขับใส่ไล่ส่งผมยังไงผมก็จะไปกับคุณเอกด้วย คุณเอกไม่ว่าคุณเอกจะผลักใส่ไล่ผมผมเท่าไหร่ เศษหัวผมเป็นหมูเป็นหมา ผมต้องชดใช้กรรมที่ผมได้ก่อไว้ ว่าแต่แกอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้แล้วตาเอกแกปีกวิเวกไปไหนวะ หรือว่าแกจะเฮ้แต่เมื่อกี้กายรออะไร หรือว่ากายจะ ตายแล้ว
อ่ามีคนเพิ่งฆ่าแล้วเข้าเข้าห้องขวาล่างไปเลยทีนี้พี่ฟุกพี่เอฟเดินตามผมอยู่
ถูกต้อง
คิวด้วยเมื่อกี้
อ่ามีมีพี่เอกตายก่อนหน้านั้นไปพี่เอกตายตายอยู่แล้วตอนเราดูวิทัล ว่าไง
พี่พี่เพิ่งเข้านะคือพี่หลังจากประชุมเสร็จพี่ก็มาเรียงเพจ
ประชุมบอก
ย่าแล้วเมื่อกี้พี่ออกมาพี่เหมือนเห็นคนอยู่อีกฝั่งอะตรงห้องชื้อซ้ายใช่ปะไม่ก็
ไม่ไกลไม่ได้
ไม่ใช่ผมไม่ได้เข้าผมเพิ่งเดินมาแล้วมีคนเพิ่งวิ่งเข้า
คนที่อยู่ในนั้น
ไปมันเพิ่งลมควันเลย
แล้วเป็นการ double kill ด้วยนะสิสามคนนี้ใครกันหนอกาย
สีแดง
ใช่พี่เอกตายทีนี้พี่เอฟอะวิ่งตามผมพี่ฟุกก็วิ่งตามผมไปทางไปทางปุ่มซ้าย คนที่ผมไม่เจอก็ยังเป็นพี่เต้กับแพทอยู่นะ
อ๋อเดี๋ยวตีเลยนะแพทกดเสาอีกเสาหนึ่งอยู่แล้วเธอ
ใช่ใช่เห็นแต่หมายถึงว่าหลังจากนั้นไงหลังจากนั้น
อ๋อหลังจากนั้นแพทลงไปกดเสาข้างล่างที่ไม่ใช่
เพราะไม่รู้ว่าพี่เอกตายที่ไหน
ถ้าเราไม่โหวตกายเราจะโดน double kill แล้วเราก็จะแพ้
เอสอารีฟีเอางี้เอางี้คือเมื่อกี้โอเคผมไม่แน่ใจเพราะผมเห็นควันแล้วผมไม่แน่ใจประตูปิดฝั่งไหนแต่พี่เบสเกมแรกพี่เบสเป็นคนซ่อมไฟถูกต้องปะ
ไม่ไม่พี่พี่ซ่อมพี่ซ่อม
เปิด
แต่พี่เบสก็อยู่เหรอ
พี่เข้าไปคนแรกเลยเพราะพี่ดาวน์โหลดแถวนั้น
เพราะผมเห็นพี่เอฟจริง
ๆเราต้องโหวตแล้วกายเพราะว่าไม่งั้นเราจะโดน double kill
พี่ฟุกเล้าผมแปลกมากจนผมรู้สึกไม่ไว้ใจ
ต้องโหวตไป
มัน double kill
ไม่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 ผมโหวตพี่เต้
โอเคกายพี่ตามน้องเจอกัน
พี่จะสร้างบ้านด้วยเงินของกาย
อะไรวะ
ตายฮะ
อะไรวะ
คนบริสุทธิ์ไปฆ่าได้ยังไงตาย
ลุ้นมาก
แล้วกายไปไหนวะเนี่ยเชี่ยกูไม่อยากเดินกับเขากูกลัว กายอยู่ไหน พี่ไปด้วย เวลคัมนะครับผม กรอบกูแตก
โอ้โห
ขอบคุณที่พี่หาศพเจอครับขอบคุณมากไปลุย
ที่ไหน
อยู่ที่ไหนอย่างนั้นน่ะเหรอ
ผมดูแอดมินตอนที่มันออดผมเห็นมีคนอยู่ใน weapon เลยเดินไปเพราะว่ามันต้องมีคนดักฆ่าเราข้างบนแน่นอน
ใช่ถ้าพี่ report ศพคือผมอะท้อใจมากเมื่อกี้แบบว่าพอพอ reactor ดังแล้วผมรู้สึกว่าแบบ oh my god
ไม่อะ
ผมพยายามที่จะ โอ ทู ให้พี่ด้วยความเร็วกิ๊ก
ใส่ใส่พี่บ่าวทำกับผมพันนี้
กูวิ่งติดหิน
เฮ้ย คนร้ายคือใครอ่ะ
ผมจะบอกว่าอยากให้แสดงความยินดีกับผมหน่อยผมไลฟ์มาสองชั่วโมงเกมนี้เป็นเกมแรกที่ผมได้อยู่จนถึงสามคนสุดท้ายพี่ ผมดีใจมากเลย
ผมอยู่หรือยังพี่พี่
น้องพีไม่อยู่เลย
โอเคน้องพี
คือเราจะเข้าใจตรงนี้ก่อนพี่ผมหาข้อมูลเรื่องกล้องเสร็จแล้วผมพร้อมเล่นแล้ว
ได้เลยได้เลย
น้องพีเรามาล่างทองกันดีกว่าวันนี้
ยังวิจัยเรื่องกล้องอยู่อีกเหรอ
เล่นผมเล่น
เมื่อกี้ใครเป็นคนฆ่าน้องพีวะ
พี่โบเต้ไง
พี่พวกไงอ่ะ
นี่ผมจะฆ่าเงินด้วยบ้าน